ราชวงศ์หยวนล่มสลายเพราะเหตุใดมารับฟังกันตอนนี้เลยครับตราบตั้งแต่สมัยของจักรพรรดิกุบไลข่านสามารถที่จะรวบรวมแผ่นดินสามารถที่จะปราบชาวจีนชาวซ่งไปได้อย่างราบคาบเลยทีเดียวแล้วครับประเทศจีนในขณะนั้นก็ตกเป็นของราชอาณาจักรมองโกและมีการสถาปนาราชวงศ์หยวนเกิดขึ้นนะครับในสมัยของจักรพรรดิกุบไลข่านหรือว่าจักรพรรดิหยวนซื่อจู่ฮูปีเลียราชวงศ์หยวนนั้นมีอำนาจสถาวรเป็นอย่างมากแต่เมื่อจักรพรรดิกุบไลข่านนั้นเสด็จสวรรคตไปอำนาจนะครับของราชวงศ์หยวนนั้นก็ลดน้อยถอยลงอย่างมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงปลายสมัยราชวงศ์หยวนนั้นเกิดการต่อต้านเกิดขึ้นครับของชาวจีนที่ถูกกดขี่ข่มเหงและเหตุผลละครับที่ราชวงศ์หยวนนั้นในที่สุดก็ล่มสลายก็เพราะว่ามีผู้นำกองกำลังในการต่อต้านราชวงศ์หยวนที่ชื่อว่าจูหยวนจางซึ่งจูหยวนจางเนี่ยนะครับก็ทำการศึกแล้วครับจากพระออกมามาเข้าร่วมนะครับกับลัทธิบัวขาวแล้วก็เข้าเป็นส่วนหนึ่งนะครับของกองทัพโพกผ้าแดงและสุดท้ายครับจูหยวนจางก็ทำการรวบรวมสมัครพรรคพวกได้จำนวนมากมายมหาศาลในวันวอเวลานอก็คือวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ครับจูหยวนจางเห็นจังหวะสบเหมาะจึงทำการสั่งการให้แม่ทัพใหญ่ของเขาที่ชื่อว่าแม่ทัพสีตานะครับนำกำลังพลจำนวน สองแสนห้าหมื่น นายโดยประมาณทำการบุกเข้าไปนะครับที่เมืองหลวงก็คือพระนครต้าตูนะครับซึ่งในปัจจุบันก็คือเมืองปักกิ่งนั่นเองนะฮะซึ่งเป็นเมืองหลวงของราชวงศ์หยวนแล้วก็สามารถที่จะขับไล่ให้จักรพรรดิพระองค์สุดท้ายของราชวงศ์หยวนที่ชื่อว่าจักรพรรดิซุนตี้แห่งราชวงศ์หยวนนั้นได้พาพระญาติรวมถึงชาวมองโกลต่างๆนะครับออกไปนอกด่านนะฮะออกไปนอกพื้นที่ของอาณาจักรจีนเลยทีเดียวละครับแล้วหลังจากนั้นจูหยวนจางก็สถาปนาตนเองนะครับขึ้นเป็นจักรพรรดิหมิงไท่จู่และเป็นการเริ่มศักราชนะครับของศักราชหงอู่และราชวงศ์ต้าหมิงขึ้นครับ